เจ้าต้องการอะไรถึงต้องมาหาข้าที่นี่หรือ
ข้ามีเรื่องเดือดร้อนจะให้ท่านช่วยอ่ะท่านอาจารย์
เจ้ามีอะไรเดือดเรือเนื้อร้อนใจหรือ
คือข้าอยากได้ลูกสักคนค่ะ
เจ้าอยากได้ลูก ก็ไม่ได้ยากนะ แล้วเจ้ามาหาข้าเพื่ออะไรหรือ
ก็ข้าไม่มีผัว จะให้มีลูกได้ยังไงท่าน
เจ้าก็ไปหาผัวเจ้าสิ ก็ไม่เห็นจะยากอะไรนี่
ท่านอาจารย์ ท่านฟังข้าไม่เข้าใจหรือก็แค่ข้าอยากได้ลูกแต่ข้าไม่อยากได้ผัวมันวุ่นวาย
เอาเอาเอาเป็นเอาว่าเจ้าต้องการแค่ลูกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อาจารย์ข้าอยากได้ลูก
งั้นเจ้าประนมมือแล้วพูดตามข้า ข้าอยากมีลูก
ข้าอยากมีลูก
ข้าบ่อยากมีผัว
ข้าบ่อยากมีผัว
ยื่นมือออกมาเตรียมท่ารับลูก
อุ้ยดีใจเถอะจ้าโอ้ขอบคุณอาจารย์หลายจ้าโอ้โอ้ดีใจดีใจบ่ต้องมีผัวก็มีลูกแล้วบาดนี้พี่น้องโอ้ยอาจารย์เพิ่นเก่งหลายโอ้ได้ลูกเป็นตาแพงเถอะวะโอ้พี่น้องได้ลูกเป็นตาแพงขนาดโอ้ยได้ลูกเป็นตาแพงขนาดพี่น้องโอ้ยเนาะ